ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับช่อง SisPla พาไปค่ะ ทริปเที่ยวประจำปีกลับมาแล้วจ้า ทริปนี้นะคะ เราจะพาไปเที่ยวกันที่จีน เราจะไปกันที่เมืองจางเจียเจี้ยเป็นเวลา 6 วัน 5 คืนค่ะ ซึ่งรอบนี้นะคะ เรากลับมาเที่ยวกับบริษัททัวร์ในรอบ 10 ปีเลยค่ะ ทริปนี้นะคะ ก็จะเป็นทริปแบบกรุ๊ป private ซึ่งจะมีจำนวนประมาณ 21 คนค่ะที่เราไปในทริปนี้ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะคะว่าไปเที่ยวกับทัวร์ในราคา 26,500 บาทจะคุ้มค่าแล้วก็เขาจะให้ อาหารยังไงบ้างที่พักยังไงบ้างก็ฝากทุกคนติดตามไว้ก่อนเลยนะจ๊ะ อย่าลืมกด Subscribe ช่อง SisPla พาไป แล้วไปติดตามชมกันได้เลยจ้า แม่ขึ้นไปเลย จอยแลนด์ค่ะ
มาจากเฉิงตูนะเนี่ย
มารอส่งอ่ะ ไม่เห็น
เห็นป่ะว่าไม่มีกระเป๋าอะเพราะว่าตกเครื่อง
ตกเครื่องเหรอ มาจ้า อันนี้ไม่ใช่บริการจากทัวร์นะคะ
มีสองแบบ
อะไรมีชาจีเหรอ
ชาจี เป็นชานมไง อันนี้ สลับกันเอา
ชาจี อันนี้ไปให้พ่อให้แม่
ก็เดี๋ยวสลับเป็นชานมกับชาผลไม้ผลไม้เอานมหรือผลไม้ นมเขาเอานม ไปแล้วก็
วุ่นวายแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่เมืองฉางซาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ผ่านตม.ต่างๆ ขึ้นมาอยู่บนรถเรียบร้อยแล้ว มาถึงเขาก็แจกแฮมเบอร์เกอร์นะคะ แล้วก็มีน้ำดื่มให้ แล้วก็มีการอธิบายจากไกด์อะค่ะ ว่าวันนี้เราจะไปเที่ยวไหนอะไรยังไงบ้าง ก็สำหรับวันแรกนะคะ เราก็จะเดินทางไปที่เมืองจางเจี้ยเจี้ยค่ะ ซึ่งใช้เวลาเดินทางจากรถบัสนะคะทั้งหมด 5 ชั่วโมงด้วยกัน แล้วก็จะไปกันที่ตึก 72 นะคะ ก็จะถึงตึก 72 เป็นเวลาประมาณแบบทุ่ม 2 ทุ่มเลย ตอนนี้ก็นั่งรถกันยาวๆไปเลยจ้า
Okay, let's go.
จ้า ตอนนี้เขาให้เรามาแวะที่จุดพักรถนะคะ ด้วยตามกฎหมายของจีนนะคะ ก็คือคนขับรถเขาต้องแบบแวะทุก 2 ชั่วโมงเนาะต้องแวะพักเดี๋ยวเราจะไปเข้าห้องน้ำกัน ไม่รู้ว่าเราจะเจอห้องน้ำในตำนานหรือเปล่านะคะ แม่ ไปหาห้องน้ำในตำนาน <laughs> ไปหาห้องน้ำในตำนานเร็ว เดี๋ยวมาไม่ถึง ไปไม่งั้นเดี๋ยวไม่ถึงจีนนะ อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ มาแล้วนี้ก็อินฟูท่านหนึ่งเหรอ โอ้โห เมมเยอะไหม
เยอะ
เออ เดี๋ยวคิวก่อน เกือบแล้ว
เป็นหลุมอ่ะ
เออ เกือบแล้ว เกือบแล้ว นี่เชอรี่อะ เชอรี่ นี่แตงกวาแบบ
มีแตงกวาไว้นั่นปะ
เอาไปจ้าลูกพีช แต่ลูกไหนอะ เนี่ยไหนลูกไหน <laughs> ลูกไหนไม่รู้ ลองดู ถึงที่กินข้าวมื้อเย็น ไปละ มื้อแรกของทัวร์ ไปหาห้องน้ำ <laughs> ไม่ใช่ เกากี้พงพริก เครื่องสมุนไพรต่างๆอื้อ
เป็นวัตถุดิบ เราที่เขาจะมาทำอาหารให้เรากิน
ตกใจตกใจ เนี่ย
เต่าตะภาพ
ปลาซาลาแมนเดอร์เหรอ
ซาลาแมนเดอร์
ซาลาแมนเดอร์อะ อุ้ยซาลาแมนเดอร์ไม่กล้ากินนะ
มันก็ต้องลองแล้วป้า
โถมากต่างๆ
ที่นั่นล็อกมี6ใช่ป่ะ6แล้วก็7 8 9 10 11
ถ่ายรูปภาพนิ่งไว้พี่ โอ้ย นี่นะจ๊ะ ปลา
เราแบ่งเป็น2โต๊ะครับอันนี้10คน
เนี่ยปลาหมึก
เดี๋ยวเซฟก็คือแบ่ง
เนาะเออ
ลุงนั้นนายาลุงเตี้ยที่มานั่งโต๊ะนี้วัน้นี้
อันนี้เต้าหู โอเค
เพราะว่า
ไปกินข้าวกินข้าว เป็นไง
กินได้ไหมจ๊ะ
มาค่ะ กินข้าวค่ะ ไงฮะ อาหารมื้อแรก กินไม่หมดสักอย่าง
โต๊ะเรากินกับข้าวไม่เก่ง
<laughs> ไม่มันยังอิ่มอยู่ มันยังอิ่มอยู่ เสร็จจากข้าวมื้อแรกแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะไปกันที่ตึก 72 จางเจียเจีย ที่แบบเรียนแบบประตูสวรรค์เทียนเหมือนซานมา ก็ตอนกลางคืนเขาก็จะเปิดไฟ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันจ้า
Okay, let's go.
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ตึก 72 นะคะ เป็นตึก 72 มหัศจรรย์แบบเลียนแบบเทียนเหมินซานนะคะ ก็จะมีช่องประตูสวรรค์ แล้วก็จะในนี้ก็จะแบบมีโชว์ มีอะไรให้ดู เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะว่าจะสวยงามแสงสีเสียงเป็นยังไงกันบ้าง สรุปมาช้าไปโชว์หมดแล้วจ้ะ
แค่นี้ก็รัก
ถ่ายรูป feel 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 นี่เป็นโซนบริเวณด้านนอกนะคะ
ลองชานี้กันมันมี no เยเย่ no tea อ่ะ
ไหนไป
น่ากินเป็น
เขาพาไปกินอะไรนะ
no เยเย่ no tea
No เยเย่ no tea
จะเป็นแต่ว่าเป็นแบบว่าภาษาจีนคือ ชาคุณตาอะไรเงี้ยอันนี้เป็นร้านขนม
อ๋อจริงๆเขาบอกว่าถ้าเจอของฝากอะไรก็ซื้อไปเลยนะเพราะว่า
เนี่ย busy for now หรืออะไร
มันจะหา
busy for you สักอย่าง
เออ busy for you ไม่งั้นมันจะหาไม่ได้
เนี่ยร้านเนี้ยขนมแม้แต่มีทั่วเลย
ไปจ้าไปลองชา no เยเย่ no tea นะคะ เราน่าจะเป็นลูกค้ารายสุดท้ายนะคะ ในร้านไม่มีใครเลยค่ะ แล้วก็จะอร่อยอ่ะองุ่นอ่ะ ดีแล้วที่เอาหวานน้อย ขนาดหวานน้อยยังหวานเลย ถ้าเอาแบบเต็ม steam คือ น้ำตาลขึ้นอะแต่แบบสดชื่นนะ
อืม
ได้ feel สดชื่นหอมๆอร่อยแล้วคือที่นี่ถูกนะ67
ที่ไทยเป็นร้อย
ที่ไทยคือ150นะจ๊ะที่กินเจียนทีเกียน
ก็บอกว่ากินไปเลย
โนทีเลยพวกเนี้ย
อยู่เนี่ยกินไปเลย
ไปเดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปที่โรงแรมวันนี้คือดึกมากนะ4 ทุ่มแล้วก็จะรีวิวห้องกว่าจะนอนจ้ะมืดละไป เจอที่โรงแรมเลยนี่จ้าไปดูห้องกันนะจ๊ะ นี่ ชื่อว่าโรงแรมรีเซนหรือรีเจนเนี่ยแหละ นี่เป็นแบบ2เตียงกว้างขวาง คืนนี้เป็นระดับ5ดาว เราจะนอนที่นี่กันทั้งหมด2คืน แล้วก็จะไปเที่ยว ส่วนข้างนั้นเป็นห้องน้ำนะจ๊ะ อ่างล้างหน้าอยู่ข้างนอกโอเค นี่ในส่วนของห้องน้ำ แยกส่วนเปียกส่วนแห้งเพราะว่าอ่างล้างหน้าอยู่ข้างนอกแล้ว จัดไป ฮัลโหล Day 2ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Day 2เราจะไปกันที่ประตูสวรรค์เทียนเหมินซานแล้วก็ไปสะพานกระจกที่ข้ามแกรนด์แคนยอนใหญ่ๆเลยนะคะก็เดี๋ยวจะลงไปทานอาหารเช้าของโรงแรมก่อนวันนี้ทัวร์ก็ปลุก6โมงนัดกินข้าว7โมงแล้วก็ 7:50 ไปรวมตัวกันค่ะฝากติดตามชมวันนี้กันด้วยนะคะ Let's go ต้องกินก๋วยเตี๋ยวตลอด Rice ถึงแล้วสะพานกระจก แต่ทางเดินนี่คือไปห้องน้ำนะ นี่ไปห้องน้ำนะดูทางเดินสิ ไกลมาก โอ้อันนี้อันจำลองนะจ๊ะ นี่เป็นตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปค่ะ ไกลโรงพยาบาลไหม เราต้องใส่ รองเท้า ต้องใส่ โอ้ my god นี่คือสะพานนะคะ
ค่อยเดินเด้อ
ว้าวอยู่เลย
สวย
เออ สวย
หมาดแล้วเอาทำให้ตัวลอยขึ้นมาแล้วก็ลอง
โอ้โห ใครอยากวะ
เบานะเนี่ย
ทุกทัวร์สู้ๆค่ะทุกทัวร์ ข้างบนแม่
ตรงที่มันเป็นโล่ง
<laughs> อุ้ยอุ้ย ไปอีกที่หนึ่งค่ะ ตรงนี้เป็นระเบียงกระจก เฮ้ย วิ ก็จะแบบ เฮ้ยเหมือนเราอยู่ในป่าแล้วจ้า
Welcome aboard the flying over experience of Zhangjiajie Grand Canyon.
ว้าว
The hot air balloon is rising.
ก็จะเป็น แบบ VR เหมือนเราลอยอยู่บนบอลลูนนะคะ
Please hold the rail and let's overlook the magnificent.
พี่เปาไม่มีอะไร
อยู่ในกระเป๋า
แต่เขาอาจจะลากเขียวๆเนี่ยลงมาเลย
เอาไป นอนลงไปเลย
อ่ะลุงหลังทัวร์
เวลาลุกเนี่ยสำคัญนะหมด
โอเค ให้เขานั่งให้เรียบร้อยก่อน
ใส่หมวก ใส่หมวก
ไปหมดโอ้แม่สรุปเหรอ เนี่ยยืนแค่ตรงกลางอะกลางร่มนี่แหละ เดี๋ยวว่ามาไม่ถึงนะ เออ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 แบบนี้แบบนี้
ไม่เห็น
อุ้ยอะ อุ้ยอุ้ย โอ้ยพี่เอ๋เฮ้ยทำไมขนลุกวะ เพราะว่ามันเป็นแบบหน้าผาเว้ย เขาเดินขึ้นมาละ โอเค จุดที่คนเยอะเพราะว่ามันดูมีความเสี่ยวนี่เองนะคะ เฮ้ยมันเป็นแบบนี้มันเลยดูเสียวไปหมดเลยวะ เรากำลังจะไปกินมื้อกลางวันนะคะสำหรับ day 2มื้อกลางวันเป็นชาบูเห็ดสุกี้เห็ดค่ะ แล้วก็กินข้าวกลางวันเสร็จก็จะไปขึ้นกระเช้า เพื่อจะนั่งไปที่ประตูสวรรค์เทียนเหมินซาน ไปค่ะเรา กำลังจะไป เข้าไปต่อคิวนะคะ กระเช้าขึ้นไปที่เทียนเหมินซาน คือคนก็มีความเยอะ เยอะมากคน อุปกรณ์ช่วยเดิน ไม้เท้าคนละหนึ่งอัน ที่เนี่ยเขาจะขายแบบ3อย่าง เขาจะมีอะไร A B C A B C ก็จะต่างกันที่ว่าขึ้นกระเช้าลงกระเช้าหรือว่าเดินขึ้นแล้วก็นั่งกระเช้าคือมันจะต้องใช้แรง ถ้ายิ่งที่ถูกที่สุดก็คือเดินขึ้น เดินขึ้นเดินลงมันจะมีเดินขึ้นแต่ไม่ได้เดินลงก็มีมันก็จะมีหลายอย่างแต่ของเราเขาจะเป็นน่าจะเป็นลาย A ที่ว่าเสียตังค์แพง ได้ทั้งขึ้นทั้งลงไม่ต้องมาเหนื่อย เพราะว่าขนาดนี้มันก็เหนื่อยแล้วเดินไปอีกหลายขด กว่าจะได้ขึ้นนะจ๊ะ เรามาดูกันค่ะว่าทริปนี้เราจะรอดโควิดไหม <laughs> ผู้คนเยอะมากค่ะ ผ่านมากี่นาทีแล้วคะ ผ่านมาเป็นชั่วโมงแล้วค่ะ ใกล้ละ
ชั้นสอง
ใกล้ละ
อันนี้วันธรรมดานะ
เออนี่วันธรรมดาละ ซึ่งกระเช้า เดี๋ยวจะต้องนั่งกระเช้าไปอีก25นาทีเลยนะ กำลังไต่เขาขึ้นไปเรื่อยๆ อยู่กระเช้าดู มานี่กรีดนะ นี่จ้าจะขึ้นไป เออ เราจะขึ้นไปอันโน้น จะสร้างอะไรอีกไม่รู้นู้นเราจะขึ้นไปอีก ไกลๆ เป็นยังไงคะ สูง
กลัว
สูงเนาะ ฉันเอี้ยวจนเมื่อยไปหมดแล้วอ่ะไม่ได้รูปเลยอ่ะแต่ถ่ายที่แมวได้อยู่
ไม่ได้ถ่ายอะไรเลย
เราถ่ายวิดีโอ
คนถ่ายกลัว
กลัว <laughs> อันนี้ถ่ายได้หมดเลย
เส้นทางที่เป็นไฮไลท์ เส้นทางที่เป็นไฮไลท์เป็นอะไรครับ ช่องกับประตูสวรรค์
นี่ค่ะ ทางไประเบียงกระจกนะจ๊ะ ตามมาค่ะ ลูกทัวร์ตามมาค่ะ เชิญค่ะ ตัวเข้าไปดูสะพานกระจก อ่ะ เรากำลังจะเดินไปที่สะพานระเบียงกระจกนะคะ เปิดมาแรกก็เป็นสะพานระเบียงไม้ก่อน ซึ่งอันนี้มีค่าเข้าด้วยนะ ก็จะมีค่าเข้าไกด์เขาก็จะแบบจัดการไว้ให้เราหมดแล้ว ทีมเราจะเป็นทีมรังท้ายนะคะ ทีมเราจะเป็นทีมค่อยๆเดิน เนื่องจากว่าเรามีผู้สูงวัยมาด้วย
เหมือนแบบ
เดินไปเข้าห้องน้ำก็เลยแบบตาม
อ๋อ
ใช่เขาต้องเอาบัตรให้
ไกด์ก็รออยู่
รอบัตรให้
ใช่
ไกด์เขารออยู่
เขานับอยู่
เขานับอยู่เอ๊ะทำไม
ขาดไปคนหนึ่ง
ตั๋วมันเหลือ
โอ้โห นี่คือเส้นทางที่ขึ้นต้องใช้รถขึ้นมานะคะ หายใจเข้าลึกๆหายใจเข้าลึกๆ ไปค่ะ ไปอะไรนะ ระเบียงลอยฟ้า เดินไปเรื่อยๆ แค่ประตูสวรรค์นะยังไม่ถึงเลย <laughs> บอกแล้วว่ามันเดินไกล มันมีหลายด่าน <laughs> ก็เราขึ้นมาถึงที่นี่3กี่โมงวะ คือได้ขึ้นกระเช้าว่าตอน 2:55 แล้วก็ขึ้นมาอีกประมาณ 25 นาที ก็ประมาณ 3:30 ตอนนี้มันกี่โมงเนี่ย 4:15 ฉันยังเดินไม่ถึงประตูสวรรค์เลยจ้ะ <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นจุดพักนะคะ มีร้านอาหารร้านของขายนะคะ ให้แบบว่าได้พักเหนื่อยกันเนาะ มีของกินต่างๆ ใช้ตัวนี้ลง บันไดเลื่อนเหมือนเดิมจ้า นี่เป็นบันไดเลื่อนยาวๆ ลงหลายชั้นมากเลยนะ ไม่ใช่แค่นี้นะ ตอนนี้เรากำลังลงบันไดเลื่อนลงไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เพื่อจะไปโผล่กันตรงที่ ประตูสวรรค์ อันนี้ลงมาเป็นชั้นที่2แล้ว คือแค่บันไดเลื่อนก็คือแบบยาวมาก ยืนนานประมาณนึงเลยนะ แล้วก็แบบลงไปหลายชั้นสุดๆอยู่เหมือนกัน ไป ลงบันไดเลื่อนเสร็จแล้ว <laughs> นานมาก หกชั้นได้ 6ช่วงได้เนาะ แดดพอดี คิดว่าอยู่ข้างบนเราแน่ๆเลยปากเนี่ยแบบเนี่ย
เรายังไม่ถึงข้างล่าง
<laughs> เราขึ้นมาอยู่ตรงปากประตูสวรรค์แล้ว เดินมาตั้งนานถึงสักทีจ้ะ รูปกัน เปลี่ยนเสียงนะคะ นี่คือบันได 999 ขั้นที่ต้องเดินลงไปนะจ๊ะ นู่นเลย แต่เราไม่เดินจ้ะเราจะนั่งเราจะลงบันไดเลื่อนนะจ๊ะ เราเป็นแบบทริปพิเศษ เราต้อง save แรงกันไว้ ทีมฉัน ลูกทีมฉันสู้สุดๆ ค่อยๆเดินค่ะ จากเมื่อกี้ตรงจุดที่เป็น ประตูสวรรค์แล้วก็บันได 999 ขั้นใช่ไหม แล้วก็เดินมาจ้ะ เราจะไปลงบันไดเลื่อนกัน เพื่อจะไปถ่ายรูปด้านล่างที่จะได้เห็นเป็นปล่องประตูสวรรค์ คือจริงๆ ใครจะเดินลงก็เดินได้นะคะ ไกด์ก็ให้เดินแต่ว่าน่าจะเก็บแรงไว้สำหรับวันพรุ่งนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันเนาะ เพราะเราจะไปเขาอวตาร เพราะฉะนั้นเรามีเทคโนโลยีแล้ว ลงบันไดเลื่อนดีที่สุดค่ะ ไงคะประตูสวรรค์เรเวล
สวยงาม
สวยงามเลย เรานับถือคนที่มายุคแรกๆเนาะ
อืม
ที่แบบต้องนั่งบัสผ่านโค้ง
อลังการงานสร้างมาก
แล้วตอนนี้เราจะไปไหนกันคะ เราจะไปนั่ง
ร่างกระเช้าอันใหญ่
กระเช้าลงไปนะคะ
ลงหลัง
มันจะเป็นกระเช้าคนละแบบกับขาขึ้นมาใช่ปะเพราะเห็นตอนที่ขึ้นมามันจะมีสองลาย
อันนี้จะอันใหญ่ นั่งได้26
โอเค ไปจ้า
จิ้งจอกก่อนนะครับ
อ๋อโอเคครับ
ตอนนี้นักแสดงจิ้งจอกเนี่ยออกมาถ่ายรูปแล้ว
อ๋อ โอเคได้ครับ
ถ่ายฟรีเลยครับ บัตรเดียว
ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานที่ที่จะดูโชว์จิ้งจอกขาวนะคะ ก็เป็นที่เดียวกับที่เราลงนี่เราลงเขามาเมื่อตอนบ่ายตอนเย็นเนาะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมโชว์กันค่ะ ค่าโชว์นี้ราคาคนละ 400 หยวนนะคะ เป็น option เสริมนะคะ คือดูหรือไม่ดูก็ได้แต่แบบว่าก็มีเสียงกระซิบมาว่าแบบมันอลังการงานสร้างมาก เพราะฉะนั้นเราก็เลยตัดสินใจดูกันจ้ะ ก็เขาพาเราไปกินข้าวเสร็จแล้วเขาก็พาเรามาส่งที่ตรงที่ดูโชว์ ตอนนี้คือไกด์เขาก็จะจัดการเรื่องตั๋วต่างๆให้เรียบร้อย ไปชมกันจ้า
จะเข้าไปดูโชว์ข้างในกันนะครับ ตอนนี้เราก็
อุ๊ย
ก่อนที่จะเข้าไปนะครับ เราจะมาถ่ายรูปกับนักแสดงก่อน
เจอดารา
ก็ตอนนี้ใกล้จะได้เวลาแล้วอีกประมาณสัก15 นาทีเนี่ยโชว์จะเริ่มแล้ว โชว์จะเริ่มแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปเลยกันดีเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยดีกว่านะครับ
ช่องไหนอะคะ มาจากช่องไหนคะ ช่องไหนคะ
เปิดใหม่เลยเปิดใหม่เลย
ช่องไหนคะ นู้นจ้าเดี๋ยวเราจะไปขึ้นลิฟต์แก้วไปลิงอันนั้นนะคะ
สำหรับเที่ยวจีน Ep.1 Day 1 Day 2 ก็มีประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้า ฝากติดตามช่อง SisPla พาไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ